สวัสดีนะครับผมคลิปวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการนะครับ ส่งสติกเกอร์ไลน์นะครับให้เพื่อนแบบหลายตัวหรือผสมกันนะครับ แบบไม่เหมือนใครนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับที่ผมทำเป็นตัวอย่าง นะครับ จะส่งให้เพื่อนหลาย ๆ ตัวรวมกันเลย ปกติมันจะส่งได้แค่ตัวเดียวใช่ไหมครับคราวนี้ฟังก์ชันใหม่ของ Line ครับเขาอัปเดตมาให้ส่งได้หลาย ๆ ตัวนะครับ รวมกันในครั้งเดียวนะครับ วิธีการง่าย ๆ ครับ ก่อนอื่นให้คุณผู้ชมนะครับ ไปดูการอัปเดตของ Line ก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่อัปเดตจะไม่มีฟังก์ชันนี้นะครับ วิธีง่ายๆก็คือไปที่ Play Store นะครับ แล้วพิมพ์ Line นะครับ ถ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับ แบบว่าถอนการติดตั้งแล้วเปิด อันนี้คืออัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าใครยังไม่อัปเดตนะครับ ก็จะมีการบอกว่ากดอัปเดตให้เรากดอัปเดตได้เลย พออัปเดตเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราเปิดไปที่ Line นะครับ ของเพื่อนแชทของเพื่อนนะครับ แล้วก็มาที่สติกเกอร์ด้านล่างมุมขวานะครับ เป็นรูปลิ้นแบบนี้นะครับ เขาก็จะขึ้นอย่างนี้ วิธีการส่งก็ง่ายๆครับ ให้เรา เอานิ้วจิ้มค้างที่สติกเกอร์ครับ พอค้างเสร็จเราก็ลากขึ้นมาได้เลย นี่ครับ เราก็จัดวางสติกเกอร์นะครับ ที่เราต้องการจะส่งให้เพื่อนนะครับ มารวมได้เลยในครั้งเดียวนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันใหม่เลยนะครับ นี่ครับ เราชอบสติกเกอร์ไหนนะครับ จะส่งให้เพื่อนเราก็ ใส่เข้าไปได้นะครับ พอเราโอเคแล้วนะครับ กดส่งได้เลย เขาก็จะส่งรวมทีเดียวไปเลยให้ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แบบไม่เหมือนใครครับ ไม่ซ้ำด้วยนะครับ พอส่งให้เพื่อนเพื่อนก็จะได้เห็นสติกเกอร์รวมแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันใหม่นะครับ ของทาง LINE นะครับ เพิ่งอัปเดตมานะครับ ก็เลยมาแนะนำคุณผู้ชมกันนะครับ เผื่อจะเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับผมในการส่งสติกเกอร์ให้เพื่อนนะครับผม โอเคครับ คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าผมจะมาบอกเทคนิคอะไรเกี่ยวกับทางด้านไอทีก็รอติดตามชมกันได้ ส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ